พ่อ ครับ พ่อครับเมื่อวานเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ผมก็เป็นเสมือนกับตามเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับที่ได้มีการสื่อออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะครับว่ามีคนจับจ้วงนะครับองค์กรหรือเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเรวัชนะท่านประเมศท่านผู้การแต้มรวมไปถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับก็คือเขาได้ด่าแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับคือทางเราเนี่ยเคยเขาเรียกว่าเคยขายของและมีข้อมูลของบุคคลดังกล่าวทุกๆช่องนะครับที่ได้การมาล่วงละเมิดในการใช้วาจาจับจ้วงและใส่ร้ายป้ายสีว่าตำรวจนะครับรับสวยพวกมึงก็เหี้ยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมในฐานะที่ผมก็ไม่ใช่คนดีนะครับแต่การพูดอย่างเงี้ยมันรุนแรงเกินไปไหม ทีนี้เนี่ยแต่ผมมาดูข่าวทราบข่าวในเบื้องต้นว่าพ่อได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ และทีนี้เนี่ยบุคคลดังกล่าวเนี่ยได้ไปทำคลิปนะครับอยู่ในช่องนะครับของพวกเขาว่าได้โทรคุยคอนวอยหรือโทรในการสื่อสารกับท่านโดยตรงนะครับแล้วท่านก็ให้อภัยเรียบร้อยครับ
โอ้อย่างนี้ครับ เมื่อวานเนี้ยหลังจากที่ผมไปแจ้งความเวลา 14:14 น.ลูกน้องผมก็ออกตามหาตัวไอ้ผู้ต้องหาใช้คำว่าผู้ต้องหาเพราะผมกล่าวหาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็พบจุดหนึ่งนะครับพบจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับลูกน้องก็ว่าจะให้เอาตัวบอกเรามีสิทธิ์ไปเอาตัวอะไรเขาเล่า นะ
ครับ
หมายจับยังไม่ออกนะครับก็ ประกบตัวกันไปเรื่อยนะครับผ่านอยุธยาจนกระทั่ง ขึ้นไปโคราชนะฮะ
ครับ
บอกยังเดี๋ยวรอมีหมายจับก่อน
ครับ
ผมต้องการรอหมายจับก่อนถ้ามีหมายจับแล้วเราค่อยตามตัวเขานะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ส่ง SMS มาชี้แจงผมให้คุณอนุชิตเนี่ยว่า
ครับ
เขาพูดเขามีคลิปเต็มและคนไปตัดต่อ
ครับ
นะผมบอกว่า คุณไม่ต้องมาอธิบายผมนะ ผมเป็นคนถ้าตัดสินใจเดินหน้าก็คือเดินหน้านะครับ ผมตัดสินใจไปแจ้งความแล้วคุณไปอธิบายกับพนักงานสอบสวน
ครับ
แล้วเรื่องก็จะไปสู่ศาลคุณไปอธิบายให้ศาลท่านฟัง ว่าที่คุณพูดเนี่ยถูกหรือผิด
ครับ
คุณหมิ่นประมาทผมไหม
ครับ
นะ ถ้าศาลท่านตัดสินอย่างไรผมก็น้อมรับอย่างนั้นแต่จังหวะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะเข้ามา พบพนักงานสอบสวนวันอังคารมอบตัว
ครับ
อันนั้นก็สุดแท้แต่คุณเป็นเรื่องของคุณ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้คุณมาสอบปากคำคุณยังไม่มา
ครับ
พนักงานสอบสวนออกหมายจับ และยังจับตัวคุณไม่ได้ อันเนี้ยมันก็จะเป็นจังหวะ ที่ผมจะต้องไปช่วยเหลือในฐานะผมเป็นผู้เสียหาย
ครับ
ในการจะตามล่าตัวคุณ
ครับ
นะครับ ผมกับลูกน้องนะครับ
ครับ
ตอนนี้ลูกน้องผมก็ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผมเป็นคน มีพรรคมีพวกมีลูกน้องนะครับ
ครับ คืออันนี้ขอ
ทำอะไรต้องยั้งคิดอะแต่ว่าเขาจะไปออกคลิปอย่างไงว่าผมให้อภัยผมไม่ให้อภัยแล้วครับ
ครับ
พูดไปแล้วเสียหายไปแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าผมไม่ต้องการคำขอโทษเขาจะขอญาตเข้ามาพบผม
ครับ
ผมไม่ญาติให้เข้ามาที่ร้านผมนะ
ครับ
ผมไม่ขออนุญาตแล้วก็ไม่อยากเจอหน้าด้วย
ครับก็ ครับ ครับ
เจอหน้าแล้วเดี๋ยวผมเก็บอารมณ์ไม่ได้
ครับ
มันก็จะเสียผู้ใหญ่ผมนะเก็บอารมณ์ได้แล้ว แต่ลูกน้องผมอาจจะเก็บอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้มันก็จะไม่ดีไงนะฮะ
ถูกครับ ครับครับคือทีนี้อยากจะกราบเรียนนะครับพ่อเรวัชนิดนึงนะครับก็เนื่องด้วยนะครับคือคลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นคลิปนะครับก็คือของพี่ๆน้องๆในโลกโซเชียลนะครับที่จับพฤติกรรมโดยตรงก็คือช่องมาดามจัดให้นะครับอันนี้เป็นพยานนะครับให้กับพ่อแน่นอนนะครับและรวมไปถึงผม
พูดไปเรื่อย ครับ ครับ ครับครับ
นะครับในฐานะประธานมูลนิธิดาวเหนือ
เดี๋ยวมันมีอีกคนหนึ่ง
ครับ
มันมีอีกคนคือผมอย่างนี้ฮะ
ครับ
มหามุนี
ครับ
ผมเนี่ยจะดำเนินคดีใครเนี่ย
ครับ
ผมไม่อยากให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไงแต่คนที่เอาคลิปมาให้ผมดูเนี่ย
ครับ ครับ
ผมถือว่า อันนั้นเขาทราบความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว มันต้องไปเป็นพยานในศาลด้วยไง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ผมกำลังจะดำเนินคดีกับไอ้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไอ้ YouTube เขาเอามาลง ผมก็เกรงใจ เพราะว่าผมจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับชื่อนายอะไร นายธนพลหรือนายอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่ง เวลามันลำบากนะเขาเดินทางมาไกลมาขึ้นศาลต้องมาขึ้นศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมก็เดี๋ยวดูว่า
ครับ
ผมจะเอาใครเป็นพยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มา
ครับก็
มันต้องดูเรื่องรูปคดีด้วยองค์ประกอบเนี่ยครบแล้ว
ครับ
แต่ว่าเวลาคนมาเป็นพยานในศาลก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนนะ
ครับ
มันที่จริงผมเนี่ยจะเป็นคน แม้แต่สมัยรับราชการเป็นผู้จัดการ ปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ผมจะสั่งลูกน้องว่าใครด่าผมเนี่ยไม่ต้องเอามาเล่าให้ผมฟังนะ
ครับ
ถ้าใคร คุณจะชมใคร ให้ผมฟังอย่างเงี้ย ผมสบายใจ ผมไม่อยากเข้าหาน้ำขุ่นไง
ครับ
นะครับ
ครับ
ไอ้นี่ ผมรู้เรื่องน้ำขุ่นคุณด่ามันอารมณ์มันปากเลย
ครับ
ไอ้ห่าเดี๋ยวก็ปล่อยโซ่เสือสลอก
ครับ
ผมเนี่ยเลี้ยงทั้งเสือทั้งหมาไว้นะ
ครับครับ
และลูกน้องอยากจะเอาอกเอาใจเนี่ย ผมต้องห้าม
ครับ
นะ เขาโทรมาเมื่อวานผมก็ใช้คำพูดเพราะๆเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าคนมันอยากจะเอาใจผมอะเดี๋ยวก็เกิดเรื่องเกิดราวอีก
ใช่ครับ
หาเรื่องแท้ๆเลย
ครับ
หาเรื่องแท้ๆเลย ผมก็บอกไม่ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ
ผมเลยตัดสินใจไปแจ้งความไง
ครับ
มันจะได้จบแจ้งความให้อยู่ขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ถูกครับพ่อ
ตอนนี้ทำไมไปแจ้งความลูกน้องเห็นมันก็โกรธแทนเรา
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้มันฮึดฮัดอะไรกัน
อ๋อฮึดฮะไม่ต้องกลัวเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้ว
แล้ว มันสู้อะไรกับเราไม่ได้เลย
ครับ
แล้วมันไม่คู่ควรเลยนะ
ครับ
ไม่คู่ควรเลยแต่ว่าที่ผมตัดสินใจนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
ครับ ใช่ครับผมเชื่อฮะ
ถูกดำเนินคดีเนี่ย เฉพาะเรื่องไปยิงคนร้ายตายเท่านั้น
ใช่ครับ
เรื่องอื่นไม่เคยโดนสอบว่าทุจริตไม่เคยโดนสอบว่าไปรับส่วยไม่เคยโดนสอบแต่ไปกล่าวหาอย่างนี้คนเขาเข้าใจเนี่ยมันจะเข้าใจผิดไง
ครับ
ผมก็เลย ดำเนินการ นายอนุชิตเนี่ยเพียงรายเดียวก่อนนะครับเพียงรายเดียวก่อน
ครับ
เวลาพรานจะเข้าป่าไปยิงกระทิงเนี่ยเขาจะไม่ยิงเก้งยิงกวาง
ครับ
คิดจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยวนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็จะเล่นแค่ คนเดียวก่อน
ครับ
แต่เดี๋ยวถ้ามีพยานหลักฐานที่ผม ส่งไปให้ กับทางร้อยเวรได้ก็จะดำเนินคดีชื่ออะไร คนนะอีกคนหนึ่ง
อ๋อครับครับครับ
ผมเนี่ย ไม่รับการขอขมา
ครับ
นะครับไม่รับการขอขมาแล้วก็ไม่รับเงินรับทอง
ครับท่าน
คดีจบความคาใจผมก็ยังไม่จบ
ครับ
ผมไปทำอะไร ให้คุณเหรอคุณถึงมาด่าผมนะครับ
ครับ
ถ้าอยู่ต่อหน้านี่โดนตรงนั้นแล้ว
โอ้โหครับ
ผมเป็นคน ไปออกรายการเนี่ยผมถึงไปบอกนะแม้แต่ผมไม่ชอบเนี่ยจะให้ไปออกรายการด้วยกันเนี่ยผมยังไม่ไปเลยครับ
ครับ
นะถามว่า ถ้าหมั่นไส้ก็โดนตรงนั้นแหละกลางรายการแหละนะฮะ
ครับ
กลางรายการผมจะเป็นคนอย่างนั้น
ครับ
มานมนานแล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่ง มันไม่เข้าท่าผมมองว่ามันเด็กรุ่นลูกอ่ะ
ครับ
คุณรุ่นลูกผมอ่ะแล้วคุณมาเรียกผมมึงเนี่ย
โอ้โห ครับครับ
มันไม่เข้าท่าผมยังไม่ก้าวร้าวใครเลยนะฮะแล้วผมเนี่ย โตมาจากครอบครัวที่ ต้องแก้แค้นน่ะ
ครับ
นะครับ ที่มาเป็นตำรวจก็เพราะจะแก้แค้นนี่แหละนะ
ครับ
ก็ขอบคุณปู่มาก
ครับครับท่านครับ
ดังไปเลยนะงานเนี้ย
ครับครับพ่อก็